ที่นี่มีเรื่องเล่าสวัสดีค่ะ วันนี้ที่นี่มีเรื่องเล่าจะพาทุกคนมาพบกับเรื่องเหลือเชื่อ เรียกกันได้ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่กับช้างเอราวัณให้โชค ผู้คนเนืองแน่นแห่ขอพร เห็นผลกันมามาก แต่ห้ามบนบานในสิ่งที่ทำไม่ได้ การกราบไหว้ช้างสามเศียรในสมุทรปราการ หรือพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ จะมีดอกไม้ธูปเทียนจัดให้ครบ และก่อนที่จะเข้าไปชมข้างในนั้น ก็แนะนำให้ไหว้ก่อนที่จะเข้าชม ซึ่งจะมีบริเวณจัดไว้ให้รวมถึงการนำของถวายต่างๆ เช่น อ้อย สับปะรด มะพร้าว และผลไม้ต่างๆ และยังมีข้อห้ามที่สำคัญอีก ก็คือ ห้ามขอและห้ามบนบานสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะอย่างที่กล่าวมาข้างต้น สถานที่นี้จะมาล้อเล่นหรือขอพรพล่อยๆไม่ได้ เพราะมีเรื่องเล่าขานกันมากมาย แม้แต่ยามของที่นี่ยังบอกเองว่า บางทีก็มีคนแก้ผ้าตอนดึกๆ แก้บน ส่วนมากจะมาบนขอโชคลาภและบนบานในสิ่งที่หาได้ แต่จะขอมากขอน้อย อันนี้ก็สุดแล้วแต่วาสนาจริงๆ แต่แม่ค้าและคนย่านนี้นั้นบอกว่า มีคนมาแก้บนทุกงวด บางช่วงก็มีทุกวันด้วยซ้ำ เพราะว่ามีคนมาขอพรกันติดๆกัน และหากว่าใครยังไม่เคยไปขอพรที่นั่น ก็จงไปด้วยตัวเองดูสักครั้ง ไปชมพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณและขอพร รับรองว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมาจริงๆ และนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังใช้เวลาสร้างนานหลายปี เพราะเชื่อกันว่ามีอาถรรพ์ สร้างเท่าไหร่ก็สร้างไม่เสร็จ มีเหตุเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ทั้งคนงาน ผู้รับเหมา หลายคนต้องเจอกับอุบัติเหตุเสียชีวิตหลายต่อหลายหน และคนที่เป็นเจ้าตัว เจ้าของผู้สร้างและลูกชายนั้น ก็เสียชีวิตก่อนที่จะสร้างเสร็จ เป็นเจ้าของเดียวกับเมืองโบราณ แต่ด้วยจิตใจมุ่งมั่นในทีมงาน จึงทำให้สามารถจัดทำพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณสำเร็จและสวยงามจนได้ สถานที่นี้เรียกได้ว่าเป็นสถานที่สวยงามมาก และเป็นที่เหมาะแห่งการท่องเที่ยว เพราะมีอะไรที่มากกว่าเรื่องแข่งขอหวย แต่ที่แน่ๆคือ ที่นี่ห้ามลบหลู่เป็นอันขาด เพราะมีเรื่องเล่ามากมาย รวมถึงการบนบานขอหวยแบบแปลกๆ เรื่องราวเรื่องเล่าต่อๆกันมา เขาบอกว่าให้หวยแม่นมาก แต่จะแม่นได้อย่างไรนั้น ในเมื่อเป็นรูปปั้นช้าง ซึ่งมีขนาดใหญ่โตและน่าเกรงขาม แต่ที่มาของเรื่องของความแม่นนั้นคือ คนงานในก่อสร้างที่มาทำงานตอนสร้างพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนั้นถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นี่จึงเป็นที่มาของความเชื่อในหมู่คนงาน และเรื่องนี้ก็ถูกเล่าขานกันมาเป็นวงกว้าง ณ ย่านปากน้ำ แล้วยังมีคอหวย นักเสี่ยงโชคมากมายที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง กันมาแล้วไม่รู้กี่งวดต่อกี่งวด ซึ่งมีตำนานเล่าลือต่อกันมาอีกว่า จุดเริ่มต้นการขอหวยนั้น มาจากในช่วงที่เริ่มสร้างสถานที่นี้ใหม่ๆ มีคนงานก่อสร้างพากันถูกลอตเตอรี่กันบ่อยครั้ง โดยเขาเล่าเจาะจงว่า หากมองไปยังที่เศียรของช้างนานๆ ก็จะเห็นเลขเด็ดลอยออกมา และเมื่อนำเลขเด็ดนั้นไปซื้อก็จะถูกรางวัลใหญ่อยู่เสมอ แต่เตือนไว้ก่อนนะ ห้ามขอพรแบบพล่อยๆ เด็ดขาด ชะตาขาดแน่นอน มีเรื่องเล่าต่อกันมีอีกว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งได้บนบานกับช้างเอราวัณว่าหากตนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จะยอมมีเพศสัมพันธ์กับช้างหนึ่งครั้ง เมื่อกลับไปถึงบ้าน เธอก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังอย่างสนุกปาก ผลปรากฏว่าเธอถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆ แต่หลังจากนั้นรุ่งเช้าก็มีคนพบศพของเธอในห้องนอน สภาพศพสุดเวทนา คอเขียวค้ำ เป็นจ้ำ เหมือนถูกบีบคอจนหมุนได้ และอวัยวะเพศถูกฉีกขาดเละเทะ คล้ายกับถูกข่มขืนแบบรุนแรง จนดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์ที่จะทำได้ และที่น่าแปลกใจคือไม่พบคราบอสุจิในร่างของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย จากการให้ปากคำของเพื่อนสนิทที่เล่าเรื่องเรื่องคำอธิษฐาน จึงทำให้ผู้คนทราบข่าว แล้วก็สงสัยหรือว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับคำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริง หญิงสาวคนนี้จึงต้องสังเวยชีวิตด้วยคำบนบานดังกล่าว ก็ถือว่าเป็นอีกตำนานหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ถึงได้มีคำพูดว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และใครที่เคยฟังตำนานนี้ หรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ แล้วอยากจะแชร์ อยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ก็มาพิมพ์ได้ที่ข้างใต้คลิปลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ และใครที่ไปเที่ยวช้างเอราวัณมาแล้ว อยากจะเล่าถึงประสบการณ์แบบไหน หรือว่าอยากจะเมาส์ว่ามันสวยจริงหรือเปล่า ก็มาพิมพ์ได้พูดคุยกันได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจผู้จัดทำด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับที่นี่มีเรื่องเล่า คลิปนี้สวัสดีค่ะ